เริ่มต้นนะครับในการเรียนรู้การใช้งานตัวของโปรแกรม Miro เนาะเราจะต้องเข้าไปที่เว็บไซต์ www.miro.com นะครับแล้วก็จะทำการ sign up นะครับเพื่อจะทำการลงทะเบียนเข้าใช้งานก็คือด้วยอีเมลของเรานั่นเองนะครับหรือว่าท่านใดที่เคยลงทะเบียนไปแล้ว หรือว่าเคย sign up ไปแล้วเนี่ยครับเราก็สามารถกดที่ login นะครับด้วยอีเมลที่เราสมัครไว้ แล้วก็สามารถเข้าใช้งานที่ตัวของโปรแกรม Miro ได้เลย ซึ่งเดี๋ยวผมจะอธิบายนะครับโซลูชันต่างๆก่อนนะครับ หลังจากนั้นแล้วเดี๋ยวเราจะไปใช้งานตัวเว็บไซต์จริงๆกันนะครับ โอเค อันนี้เราบอกว่าเริ่มแรกเราก็ต้องทำการสมัครเข้าใช้งานก่อนเนาะ ซึ่งต้องไปเข้าโดยใช้ที่เว็บไซต์ www.miro.com นะครับ แล้วก็ทำการ sign up นะลงทะเบียนเข้าใช้งาน ซึ่งถ้าเราเข้าใช้งานครั้งแรกครับ ตัวของ Miro เนาะก็จะถามข้อมูลของเรา ซึ่งโดยปกติก็ต้องมีการสร้างชื่อทีมขึ้นมาก่อนนะครับ หลังจากนั้นก็ใส่ข้อมูลต่างๆนะครับที่ Miro ต้องการให้เราตอบเข้าไปนะครับ เราก็เสร็จปุ๊บก็กด continue นะครับ หลังจากนั้นถ้าเราต้องการ invite เพื่อนเข้ามาในทีมของเราด้วยเลยตั้งแต่ตอนแรกก็สามารถใส่อีเมลเพื่อนนะครับ แล้วก็ทำการ send invite ได้เลย หรือว่าในขั้นตอนนี้เราจะทำการกด skip for now ก่อนก็ได้ แล้วค่อยไปทำการ add เพื่อนที่หลังก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ หลังจากนั้นก็จะมีแนะนำตัวของเทมเพลตของ Miro ครับแบบต่างๆ ที่เราสามารถเอาไปเป็น tutorial ในการเริ่มต้นใช้งานได้ ความจริงข้อดีของตัวโปรแกรม Miro ครับก็ เป็น web-based เนาะเราสามารถเข้าแค่มีอินเทอร์เน็ตก็ access เข้าเว็บไซต์ได้เลยนะครับ แล้วก็เขาจะมีตัวเทมเพลตเยอะมากๆนะให้เราเลือกใช้ เช่น แบบแรกเป็นแบบ flowchart ถ้าเราเป็นแบบโปรแกรมเมอร์นะหรือต้องการสร้างไดแกรมในรูปแบบต่างๆ ก็นอกจาก flowchart ก็จะมีหลาย ๆ แบบด้วยเช่นเดียวกัน เขาจะมีแบบแนะนำขึ้นมานะซึ่งตัวของ Miro สามารถสร้างไดแกรมหรือรูปภาพต่างๆ ได้รวดเร็วแล้วก็สะดวกมากๆนะหรือถ้าเราใช้ในเชิงของงาน Design Thinking นะในเชิงที่ต้องสำรวจเป็นของ Customer Journey Mapping อันนี้ครับก็สามารถเลือกใช้เทมเพลตนี้ได้เพื่อจะ Visualize เชิงของ Customer Interactions ได้นะครับ หรือเราใช้เป็นเทมเพลตของ Learning Loop Retro เวลาจะทำการ brainstorming ร่วมกันในทีมงานพวกนี้ครับ ในเชิงของ Software Development ก็ได้เช่นเดียวกัน หรือว่าเราจะใช้เป็น Roadmap Planning ในการกำหนด define plan การ manage roadmap ของทีมของเรา นะครับ ก็จะมีตัว template ต่างๆ ให้เราสามารถเลือกใช้งานได้แบบสะดวกมากๆ แล้วก็ดีมากๆเนาะแล้วเราสามารถ custom หรือว่าปรับแต่งได้ด้วยนะครับ หรือเป็นในเชิงของ Kanban Framework นะที่เป็นเชิงของ Agile ก็ได้นะครับ ก็จะมีเป็น Backlog in Progress Done นะที่เป็นเหมือน Kanban Board หรือเราใช้เป็นตัวของ Scrum Board ก็ได้เช่นเดียวกัน ก็มีให้เราเลือกหลาย ๆ อันครับ แต่ว่าถ้าเราเข้ามาครั้งแรกใน Miro ก็จะแนะนำ template ต่าง ๆ ให้เรานะถ้าเราต้องการใช้ก็สามารถกด Let's Start เขาก็จะไปเริ่ม tutorial ในการใช้งานตัว template ต่าง ๆ เหล่านั้น หรือเป็น template ของ Mind Map ก็ได้นะถ้าเราต้องการจะสรุปงานสรุปเนื้อหาต่าง ๆ เนี่ยก็สามารถใช้ Miro ในการสร้างเป็น Mind Map ก็ได้ หรือเป็นในเชิงของ brainstorming ที่เราต้องการให้เพื่อนในทีมงานของเรามาช่วยกันระดมความคิดไอเดียต่างๆ ก็สามารถเลือกใช้แบบเป็นที่เป็น brain writing ได้นะซึ่งเราจะเลือกตรงนี้ก็ได้ครับ หรือว่าเดี๋ยวเราไปเลือกทีหลังก็ได้เช่นเดียวกัน เพราะว่าพอเข้าไปดูในพื้นที่หน้าทำงานแล้วเนี่ย Miro ก็จะมีตัว template ให้เราใช้งานด้วย แต่ว่าเริ่มต้นในการใช้งานนะครับ ผมจะสอนทุกท่านเนาะในการใช้งานที่เป็นแบบว่า start from scratch ก็คือใช้ด้วยตัวเองก็คือเราสร้างด้วยตัวเองนะครับเพื่ออะไรถ้าเราเรียนรู้ในการสามารถ dev ด้วยตัวเองได้แล้ว คือสร้างด้วยตัวเองได้แล้วเนี่ยตอนเราไปเลือกใช้ template ก็จะง่ายมากขึ้น เราสามารถ modify template ต่างๆ ให้เป็นงานที่เราต้องการได้นะแต่เริ่มต้นเดี๋ยวผมจะแนะนำการใช้งานต่างๆ ด้วยตัวเองก่อนนะเป็นระดับแบบ manual เลยที่เราสามารถ customize จัดการทุกอย่างได้ด้วยตัวเอง เดี๋ยวเราจะไปเรียนรู้กัน ซึ่งถ้าทุกท่านกดเข้ามาครั้งแรกครับ จะขึ้นหน้า interface แบบนี้เนาะหรือมีความใกล้เคียงกันนะครับ เราก็เลือกที่เป็น I want to start from scratch นะครับ หลังจากที่เรากดเข้าไปครับ ก็จะเข้าสู่หน้าของการแนะนำ template ต่างๆ ที่ Miro มี ซึ่งเราสังเกตนะว่ามีเยอะมากๆนะครับ ให้เราสามารถเลือกใช้ template ถ้าเราจะไม่ dev เองใช่ไหม ก็ใช้ template ที่ผู้เชี่ยวชาญนะครับ หรือของ Miro สร้างขึ้นมาให้เราเป็นตัวเริ่มต้นในการเอาไป modify หรือว่าใส่ข้อมูลได้ ก็จะมีแนะนำขึ้นมาให้เรา แต่ในที่นี้ครับ เดี๋ยวผมจะกดกากบาทก็คือจะทำการปิด template ไปก่อน แต่เดี๋ยวจะมีเวิร์กช็อปของการสอนใช้ template ด้วยครับ แต่เริ่มต้นที่ผมบอกไปก็คือ ผมจะสอนทุกท่านใช้งานตัว Miro ด้วยตัวเองในคำสั่งต่างๆ ให้เราคล่อง หลังจากนั้นเราจะเป็น expert ทางด้านของการใช้งานเครื่องมือนี้ได้เลย แล้วก็สามารถเอาไปประยุกต์ทำอะไรก็ได้หรือสร้าง template ของตัวเองก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ ซึ่งพอเราเข้ามาครับตัวโปรแกรม Miro เนาะก็จะทำการแนะนำว่าเขามีชุดคำสั่งอะไรบ้าง อย่างเช่นมีทั้งเป็น add sticky notes นะครับที่เหมือน post ก็คือ post it นั่นเองครับ ที่เราสามารถใช้ในการ brainstorming ต่างๆ ได้หรือเสนอไอเดียต่างๆ ได้ นะมีทั้งที่เป็นแบบตัวของ add your files นะที่เราสามารถจะเอารูปภาพเอาไฟล์ต่างๆ เข้าไปใช้ได้เหมือนการทำ presentation ปกติใน Canva หรือใน PowerPoint ก็ได้เช่นเดียวกัน นะครับ หรือว่าเราเป็นลักษณะเป็นของ template เนาะในไอคอน นะที่เป็นไฟล์ more templates นะครับ ก็คือเราสามารถเลือกใช้ template ต่างๆ ได้ครับ แล้วเราก็สามารถกดที่ share นะครับ ที่สามารถจะ invite your teammates ก็คือเพื่อนของเราเข้ามาช่วยในการทำงานร่วมกันในหน้า interface เหล่านี้ได้เลย สามารถรองรับ เพื่อนของเราหรือทีมงานเราได้หลายคนเนาะในการใช้งานซึ่งเป็นสิ่งที่ดีมากๆนะครับ แล้วก็มีทั้ง feature ถ้าเราเฮ้ยสงสัยว่าสิ่งเหล่านี้ทำยังไงดีอะไรครับ เราสามารถกดที่ ตัวของไอคอน question mark ได้นะจะอยู่ขวาล่าง ซึ่งถ้าเรากดไปก็คือเป็นแหล่ง help นั่นเองครับ ก็คือตัวช่วยของเราที่เป็น Find Quick Help ก็คือจะมีที่เป็น learning center นะซึ่ง Miro ก็จะมี Academy นะที่เป็นคลิปวิดีโอ e-learning สอนการใช้งานต่างๆด้วย อันนี้เป็นเริ่มต้นเนาะถ้าเราเข้ามาครั้งแรกเนี่ย Miro จะติวเครื่องมือต่างๆ ที่ใช้บ่อยๆนะหรือที่สำคัญนะครับในการใช้ หลังจากนั้นถ้าเรากด got it นะครับก็จะเข้าสู่หน้าการใช้งานจริง นะซึ่งเริ่มต้นนะถ้าทุกท่านเริ่มต้นใช้อะครับก็จะขึ้นหน้า interface ที่เป็น tutorial แนะนำก่อน แต่ถ้าท่านใดที่เคยเข้ามาแล้ว หน้า interface นี้อาจจะไม่ได้ติวแล้วเนาะก็จะเข้าไปสู่หน้าการใช้งานจริง ก็คือหน้าเริ่มต้นการใช้งานของ Miro เลย ก็คือหน้า interface นี้นั่นเองนะครับ ซึ่งพอดูในตัวของ Miro Plan นะครับ ก็จะมีให้เราเลือกใช้ในหลาย ๆ plan เนาะ plan ต่างๆ ก็จะแตกต่างกันไป นะตามตัวของชื่อเลยแบบฟรีก็คือใช้งานฟรีด้วยนะครับ แต่ว่าเราสามารถสร้างเป็น Single Workspace เนาะที่ edit board ได้แค่ 3 บอร์ด นะครับ แล้วก็สามารถ Record แล้วก็แชร์ Talk Tracks ก็คือเราสามารถ ทำเป็นวิดีโอนะในการ Present กับตัวงานของเราได้เลย ก็คือแชร์ได้ทั้งหมด 5 Talk Tracks นะครับที่เป็น Interact กันนะครับ แล้วก็โอเคจะมี Library ต่างๆ ให้เราเลือกใช้ได้เยอะมากๆนะครับ แล้วก็จะมีตัว AI ด้วยเนาะถ้าเป็นเวอร์ชันฟรีครับ เราสามารถ เขาให้เครดิตณปัจจุบันคือ 10 เครดิตต่อเดือน ก็คือสามารถ Gen AI ได้ 10 เครดิตต่อเดือนก็ประมาณ 10 ครั้งนะหรือเป็นตัวของ Starter นะก็จะอัพขึ้นมาหน่อยก็จะมีค่าใช้จ่ายแล้วเนาะที่เป็นตัวของ License เข้ามาแต่ว่าก็คือเราสามารถสร้างบอร์ดได้แบบเป็น Unlimit นะครับแล้วก็สามารถ access ระดับที่เป็น Visitor เข้ามาได้ด้วย เวลาเฮ้ยเราทำบอร์ดเราอยากจะให้น้องๆ หรือว่าคนทั่วไปครับ สามารถ access เข้ามาทำ activity กับงานของเราได้ใน Miro เนี่ย ถ้าเป็นเวอร์ชันฟรีจะต้องผ่านอีเมลในการ invite เท่านั้น จะไม่สามารถเชิญเหมือนถ้าเป็น Google Drive คือเราแค่กด anyone with the link ใช่ไหมครับ แล้วก็ให้คนมี link access เข้ามาได้เลย ถ้าเป็นเวอร์ชันฟรีเนี่ย จะไม่มี visitor นะครับ ก็คือจะต้องเป็นการ invite ผ่านอีเมล ก็จะมีการจำกัดคนเช่นเดียวกัน ถ้าเป็น starter โอเค เราสามารถจะ unlimit visitor ก็คือสามารถให้คนเข้ามาใช้งานของเราได้เลยนะครับ แต่ต้องเป็นตัวของ public board โดยที่ไม่จำเป็นต้องเป็น login เนาะ ก็คือเข้ามาใช้งานได้เลย แล้วก็ unlimit การ record ต่างๆ ที่เป็นวิดีโอนะฮะ แล้วมีหลาย ๆ อย่างนะครับ แล้วก็สามารถ control access ที่เป็น private board ได้ ซึ่งเดี๋ยวจะเรียนรู้กันไปพร้อมกันด้วย private board คือเช่น สมมติว่าเรามีข้อมูลนะที่เราอยากจะซ่อนไว้นะเพื่อนจะเห็นเป็นเครื่องหมายขีดขีด สมมติเนาะแต่เราจะเห็นเป็นตัว original ของ Data จริง ๆ อะไรเงี้ยเราสามารถทำ private board ในการซ่อนข้อมูลไว้ได้เช่นเดียวกันนะเหมือนไล่เวทมนต์เลย แล้วก็จะมีที่เป็นตัวของ timer เวลาเรา meeting หรือจัดกิจกรรมในการเรียนการสอนก็ได้ครับ ก็จะมีการจับเวลาหรือการ Presentation ผ่าน Miro ก็จะมีการจับเวลา หรือการทำเป็นแบบ voting video call นะครับ มี estimation app ต่างๆนะได้หมดก็ที่บอกเป็น private mode ที่สามารถตั้งได้ แล้วก็มีตัวการเข้าถึงคอนเทนต์แบบที่เป็น private board ได้เช่นเดียวกัน แล้วก็มีอันนี้ที่เป็น high quality resolution board export ก็คือจะมีคุณภาพที่ดีกว่า แล้วก็สามารถใช้งาน Miro AI นะครับได้ 25 เครดิตต่อเดือน ต่อสมาชิก อันนี้ก็คือดีเหมือนกัน ในที่นี้ครับผมใช้เวอร์ชันที่เป็น business plan นะครับ ซึ่งก็จะมีฟีเจอร์มากขึ้นนะที่เราเห็นนะครับใน interface นี้เลยนะครับ ก็จะมีฟีเจอร์ต่างๆ ทุกฟีเจอร์ของ Starter แต่ที่เพิ่มเติมไปก็คือ Unlimit ตัว Guest ในระดับ Private แล้วก็ Team Board ได้ นะครับ แล้วก็จะมีไดแกรมให้เราสามารถช้อปปิ้งได้เยอะมากๆนะครับ แล้วก็สามารถลิงก์ถ้าใครที่เป็นสายทำพวก Software Development Agile อะไรพวกนี้ก็จะสามารถ Connect ผ่าน Jira นะครับในการ manage งานได้หรือ Azure นะมี Planner ต่างๆ พวกนี้ครับ และสามารถ Interactive ในการใช้งานแอป Connection ต่างๆ ได้ง่ายขึ้น แล้วก็มี Single Sign On นะครับ แล้วก็สามารถใช้งานตัวของ Miro AI นะ 50 เครดิตต่อเดือนนะครับ แล้วก็ต่อสมาชิกนั่นเองนะแต่ถ้าเราเป็นองค์กรที่ใหญ่ขึ้น ก็จะใช้ระดับ Enterprise ก็คือทางองค์กรนะก็จะมีความสามารถที่สูงขึ้นนะครับ หลักๆก็จะอยู่ประมาณนี้ แต่ในที่นี้ครับเวิร์กช็อปของเราในคอร์สเรียนนี้นะครับ ผมจะใช้ตัวที่เป็นตัวของ Business Plan นะครับ ซึ่งทุกท่านความจริงเราสามารถใช้งานได้ทุกระดับเลยเนาะ ท่านใดที่เริ่มต้นใช้งานเป็นเวอร์ชันฟรี ก็สามารถเรียนคอร์สเรียนนี้ได้แบบสบายๆอยู่แล้ว เพราะว่าจะ cover หลักๆที่เป็นตัวเริ่มต้น Intermediate แล้วก็ขั้น Advanced ในการใช้งานเลย ทุกท่านสามารถเรียนรู้ได้เลย เพื่อเอาไปพิจารณาว่าของจริงเราจะจำเป็นต้องซื้อ license ด้วยไหมนะหรือท่านใดที่เป็นเริ่มต้นแบบเป็น starter นะหรือใช้ภายในแผนกแล้วก็ใช้เป็น business นะหรือระดับ Enterprise ก็เป็น Enterprise นะเดี๋ยวเรามาเรียนรู้ไปพร้อมๆกันเลยครับ โดยทุกท่านสามารถเข้าไปอัปเดตตัวของ pricing หรือฟีเจอร์ต่างๆนะครับ ในแต่ละ plan ของ Miro นะครับ ได้ที่ miro.com/pricing นะครับ ก็สามารถกดคลิกเข้าไปได้เลยนะครับ